ชื่อเป็นว่านิจิโนเรชะ center double center แชมพูกับคานินรู้สึกยังไง <laughs> เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็
<laughs> ที่ช่วย
Help you
เบิร์กทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่ทิชชู่
ไม่เป็นไร
ทิชชู่เปียกของเรา
ไม่ได้ร้องไห้ ก็คือที่จริงแล้วก็เป็น center มาหลายครั้งเลย ก็เลยครั้งนี้เป็นครั้งที่กดดันที่สุดค่ะ ปกติแล้วก็สนุกกับการเป็น center เพราะเรายังใหม่เรายังต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย แต่พอเราเรียนรู้อะไรมากมายเรียบร้อยแล้ว เราก็อยากจะทำให้มันดีมากๆ เท่าที่เราจะทำได้ วันนี้ก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็ทำออกมาเต็มที่ที่สุดไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองกลับไปดูตัวเอง แต่ตอนนี้ขอถามทุกคนก่อนได้ไหมว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมาก เก่งมากแชมพูเก่งที่สุดครับเก่งมากเก่ง
เก่งมากเก่งมาก
ชอบมากค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสเลยนะคะ ก็ทำตรงนี้อย่างสุดความสามารถเลย แล้วก็จะพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อยากจะให้ทุกคนอยู่กับพวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกเราจะเติบโตไปถึงที่สุดเลยค่ะ ก็ฝาก ซี จี เอ็ม ด้วยนะคะ ต่อไป center คนนี้บ้าง
อ่ะอีกคนนึง